พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรับสุขที่มีต่อพระคริสต์และการเติบโตจนสุกงอมในชีวิตของเรา สัปดาห์ที่ห้า ด้านแห่งการครอบครองของชีวิตที่สุกงอม ซึ่งมองเห็นได้ในชีวิตของโยเซฟ วันพุธ อาราบิกห้า แม้ความฝันของเขาเองจะยังไม่สำเร็จเป็นจริง แต่โยเซฟก็มีความเชื่อและความกล้าที่จะอธิบายความฝันของเพื่อนสองคนที่อยู่ในคุกด้วยกันกับเขา ในที่สุดโยเซฟก็ถูกปล่อยตัวจากคุกโดยทางอ้อม โดยการที่เขาพูดอธิบายความฝันให้กับพนักงานเชิญจอกเสวย และเขาก็ถูกนำขึ้นสู่พระที่นั่งโดยตรง โดยการที่เขาพูดอธิบายความฝันให้แก่ฟาโรห์อย่างกล้าหาญ ทั้งการปลดปล่อยและอำนาจล้วนเป็นสิ่งที่เขาได้รับมาโดยการพูดของเขา วงเล็บหนึ่ง แอนดรูว์เมเร่เคยกล่าวไว้ว่าผู้ปฏิบัติในด้านพระคำที่ดีควรพูดพระคำได้มากกว่าสิ่งที่เขาเคยมีประสบการณ์ นี่หมายความว่าเราควรพูดตามนิมิตมากกว่าที่จะพูดตามการสำเร็จเป็นจริงแห่งนิมิต วงเล็บสอง แม้นิมิตของเราจะยังไม่สำเร็จเป็นจริง เราก็ยังควรนำนิมิตเหล่านั้นไปพูดกับคนอื่น เมื่อถึงเวลานิมิตของเราก็จะสำเร็จเป็นจริง ในที่สุดความฝันของโยเซฟก็สำเร็จเป็นจริง โดยการที่เขาอธิบายความฝันให้กับความฝันของพนักงานเชิญจอกเสวย วงเล็บสาม เราไม่ควรพูดตามความรู้สึกของเรา แต่ควรพูดตามนิมิตฝ่ายสวรรค์ เราคือผู้ที่มองเห็นนิมิต เป็นผู้มองเห็นแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า ดังนั้นเราจึงควรพูดตามความเด็ดขาดแห่งหลักความจริง แห่งแผนการบริหารของพระองค์ อาราบิกหก ถ้าเราดำเนินชีวิตออกซึ่งพระคริสต์ ไม่ว่าเราอยู่ที่ใดเราก็จะนำมาซึ่งชีวิต หรือไม่ก็ความตาย โยเซฟนำการฟื้นสภาพไปยังพนักงานเชิญจอกเสวย เขานำการประหารมายังพนักงานเครื่องเสวย อาราบิกเจ็ด ถ้าเราแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็จะทรงขังเราไว้ในคุกใต้ดิน ถ้าปราศจากคุกใต้ดิน เราก็ไม่อาจขึ้นไปครองบัลลังก์ได้ เราอย่าได้แหกคุก เราต้องคงอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะจบการศึกษาและได้รับมงกุฎ สัปดาห์ที่ห้า วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เยเนซิสบทที่สี่สิบข้อแปด เราทั้งสองได้ฝันไปและไม่มีผู้ใดจะอธิบายได้ โยเซฟพูดว่าการอธิบายนั้นเป็นเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่หรือ ขอท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด เยเนซิสบทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบหก โยเซฟจึงทูลฟาโรห์ว่า สิ่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้าพเจ้า แต่พระเจ้าจะประทานคำตอบที่เป็นสุขแก่ฟาโรห์ แม้ในขณะที่เขาถูกจองจำอยู่นั้น หัวหน้าพนักงานเชิญจอกเสวยและหัวหน้าพนักงานเครื่องเสวย ถูกคุมขังอยู่ด้วยกันกับโยเซฟ พวกเขาไม่เข้าใจความฝันของตัวเอง แต่โยเซฟสามารถอธิบายความฝันให้เขาได้ แม้ว่าความฝันของโยเซฟเองจะยังไม่สำเร็จเป็นจริง ทว่าเขาก็มีความเชื่อและความกล้าที่จะอธิบายความฝันให้กับเพื่อนของเขา ถ้าข้าพเจ้าเป็นโยเซฟ ข้าพเจ้าคงกล่าวว่า ฉันเคยอธิบายความฝันให้ตัวเอง แต่การอธิบายความฝันเหล่านั้นยังไม่เป็นจริงเลย ถึงฉันจะรู้ความหมายในความฝันของพวกเขา ฉันก็ไม่มีความแน่ใจในการบอกเขา เพราะฉันยังไม่รู้เลยว่าการอธิบายความฝันของฉันเองจะเป็นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ดี แม้การอธิบายความฝันสำหรับความฝันของโยเซฟเองจะยังไม่สำเร็จเป็นจริง เขาก็ยังคงมีความกล้าที่จะพูดกับเพื่อนของเขาว่า การอธิบายนั้นเป็นเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่หรือ ขอท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด โยเซฟคล้ายกับจะบอกว่า ฉันมีความฝันสองอย่าง และพระเจ้าได้ประทานการอธิบายความฝันให้กับความฝันเหล่านั้น ฉันยังคงเชื่อในการอธิบายความฝันเหล่านั้นอยู่ แม้จะยังไม่สำเร็จเป็นจริงก็ตามที ฉันมีความเชื่อในการอธิบายความฝันให้พวกท่าน เลือกอ่านข่าวสาร เราควรพูดตามนิมิตมากกว่าที่จะพูดตามการสำเร็จเป็นจริงแห่งนิมิต ถึงนิมิตของเราจะยังไม่สำเร็จเป็นจริง เราก็ยังควรนำนิมิตเหล่านั้นไปพูดกับคนอื่น เมื่อถึงเวลานิมิตของเราก็จะสำเร็จเป็นจริง ในที่สุดความฝันของโยเซฟก็สำเร็จเป็นจริง โดยการที่เขาอธิบายความฝันให้กับความฝันของพนักงานเชิญจอกเสวยนั่นเอง ความฝันของพนักงานเชิญจอกเสวย และพนักงานเครื่องเสวยได้สำเร็จเป็นจริง ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เมื่อความฝันของเพื่อนโยเซฟสำเร็จเป็นจริง ตัวของโยเซฟก็ได้รับการยืนยันและการเพิ่มกำลัง คำพูดของโยเซฟไม่เพียงทำให้เขาถูกปล่อยตัวจากคุกเท่านั้น แต่ยังนำเขาไปสู่บัลลังก์อีกด้วย โยเซฟพูดจนนำตัวเองไปสู่บัลลังก์ เขาได้รับอำนาจโดยตรงจากการที่เขาอธิบายความฝันถวายฟาโรห์ ถ้าข้าพเจ้าต้องเป็นคนอธิบายความฝันถวายฟาโรห์ ข้าพเจ้าคงต้องระวังตัวอย่างยิ่ง เพราะเกรงว่าฟาโรห์จะถามถึงเรื่องความฝันของข้าพเจ้าเอง แต่โยเซฟกลับกล้าพูดกล้าอธิบายความฝันถวายฟาโรห์ โดยการพูดของเขานี่เองเขาจึงได้รับอำนาจ ถ้าท่านยิ่งกล่าวว่าท่านไม่มีคุณสมบัติ กล่าวว่าท่านอยู่ในคุกใต้ดิน ท่านก็ยิ่งต้องคงอยู่ในคุกใต้ดินนานขึ้น แต่ถ้าท่านยิ่งพูด ท่านก็จะยิ่งได้รับการปลดปล่อย การพูดคือสิ่งที่ทำให้โยเซฟได้รับอำนาจ การพูดของเขาไม่เพียงทำให้เขาได้ขึ้นสู่บัลลังก์ แต่ยังทำให้เขามีอำนาจที่มั่นคงในการปกครองทั่วแผ่นดินอีกด้วย ท่านยิ่งพูดท่านก็ยิ่งมีอำนาจ ทางการปลดปล่อยและอำนาจล้วนมาจากการพูดทั้งสิ้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน สิ่งที่ท่านนำไปให้ที่นั่น ถ้าไม่ใช่ชีวิตก็คือความตาย โยเซฟนำชีวิตไปให้กับพนักงานเชิญจอกเสวย ในความฝันของพนักงานเชิญจอกเสวยนั้น เราเห็นต้นองุ่นที่เต็มด้วยชีวิต แต่สำหรับพนักงานเครื่องเสวย โยเซฟได้นำความตายไปให้เขา เพราะเขาถูกฝูงนกจิกกิน การเป็นโยเซฟนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ผู้คนที่นั่นจะได้รับชีวิต หรือไม่ก็รับความตาย ถ้าพวกเขาไม่ได้ไปหาพระคริสต์ซึ่งมีต้นองุ่นที่เต็มด้วยชีวิตเป็นแบบเล็ง พวกเขาก็ถูกซาตานกัดกิน ดังที่มีนกในอากาศเป็นตัวแทน บางคนพอได้อ่านเยเนซิสบทที่ สี่สิบ เขาก็อยากทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะถามว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงกักตัวโยเซฟไว้ในคุกนานเช่นนั้น ถ้าท่านแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็จะทรงขังท่านไว้ในคุกใต้ดิน บางทีผู้คนที่อยู่รอบตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นภรรยา ลูกๆ เหล่าผู้อาวุโสและพี่น้องทั้งหลาย ก็มีเจตนาที่เคารพท่าน แต่สิ่งที่พวกเขาทำกลับมีแต่จะทำให้ท่านถูกขังไว้ในคุกใต้ดิน ในเรื่องนี้เราไม่อาจพูดอะไรได้ ถ้าปราศจากคุกใต้ดิน เราก็ไม่อาจขึ้นไปครองบัลลังก์ได้ อย่าถอนวิชาคุกใต้ดิน จงคงอยู่ที่นั่นจนกว่าท่านจะจบการศึกษาและได้รับมงกุฎ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเยเนซิส ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่